สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับแล้วก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการทบทวนคำศัพท์และประโยคภาษาอังกฤษที่ควรรู้นะครับในบทที่หนึ่งนะครับในชั้นป .หก นะครับไปดูกันนะครับ อ่าโอเคนะครับเริ่มด้วยลอง
Student's Book, Unit one, Lesson one.
ฟังเสียงนะ ครับที่เป็น audio นะครับในหนังสือเล่มนี้กันนะครับ
Exercise one. Listen, point and repeat.
She is bossy. She is friendly. She is confident.
อ่ารูปที่สองนะครับ
He is kind. He is shy. He is good at maths. He is shy. He is good at maths.
อ่านะครับลองออกเสียงตามอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าอันแรกนะครับ she's bossy อ่าแปลว่าเธอเนี่ยอ่าเจ้ากี้เจ้าการนะครับอ่าดูอ่าเธอเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการเป็นคนแบบว่า bossy คือแบบว่าอ่าเหมือนกับอ่าชอบสั่งประมาณนี้นะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไป she's friendly แปลว่าเธอเป็นกันเอง เธอเป็นมิตรนะครับ เข้ากับทุกคนได้นะครับอ่านะครับ ต่อไป she is confident อ่าเธอเป็นคนมั่นใจในตนเองนะครับ ต่อไปครับ she, he is kind เขาเป็นคนใจดีนะครับ ต่อไป he is shy อ่าเขาขี้อายนะครับ เขาเป็นคนขี้อาย ต่อไปก็ he is good at maths นะครับ เขาเก่งคณิตศาสตร์นะครับ อ่า นี่จะเป็นคำศัพท์ที่เราควรรู้นะครับในบทนี้นะครับ เพราะจะใช้ในการเขียนประโยคนะครับ เกี่ยวกับการบอกอาชีพนะครับ ฉะนั้นเราต้องรู้คำเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะเชื่ออ่าดูตัวอย่างประโยคนิดนึงนะครับ ก็คือ I am นะครับ I am ก็ตามด้วยศัพท์ที่เราได้เรียนรู้ไปเมื่อกี้นะครับ bossy friendly shy confident อ่าตามนี้นะครับ หรือเราสามารถไปหาศัพท์เองเพิ่มเติมได้นะครับ ที่บรรยายเกี่ยวกับตัวเองนะครับที่เป็นบุคลิกภาพนิสัยของตัวเองนะครับ เช่น I am friendly นะครับ I am friendly ฉันเป็นคนที่เป็นกันเอง ฉันเป็นคนเป็นมิตร เป็นต้นนะครับเป็นต้นนะครับ ต่อไปก็ I am good at แล้วก็ตามด้วยวิชาเรียนนะครับ I am good at เช่น I am good at English I am good at English ฉันเก่งภาษาอังกฤษเป็นต้นนะครับตามด้วยสิ่งที่เราวิชาที่เราเก่งนะครับ ถนัดหรือว่าจะเป็นกิจกรรมยามว่างก็ได้นะครับเช่น I am good at football I am good at playing football ฉันเก่งเรื่องการเล่นฟุตบอลเป็นต้นนะครับอันนี้จะเป็นประโยคที่ใช้ในการเขียนนะครับ และการพูดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาฟังคำศัพท์นะครับ ที่อยู่ในบทนี้กันนะครับ เกี่ยวกับอาชีพนะครับอลองฟัง audio นะครับของคำศัพท์เหล่านี้นะครับ
Student exercise one. Listen, point, and repeat.
Actor. Artist. Writer. Nurse. Computer programmer. Photographer. Musician.
อ่านะครับคำเหล่านี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับอาชีพนะครับ เราสามารถไปค้นคว้าเองเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะทวนใหม่นะครับคำศัพท์นะครับ actor แปลว่านักแสดงนะครับ artist ศิลปินจิตรกรนะครับ writer นักเขียนนะครับ nurse นางพยาบาล computer programmer นะครับโปรแกรมเมอร์นะครับ photographer ช่างภาพนะครับ musician แปลว่านักดนตรีนะครับโอเคครับ มาต่อด้วยประโยคนะครับที่เราใช้ในการถามตอบแล้วก็เขียนนะครับในบทนี้นะครับ What do you want to be นะครับ What do you want to be อ่า What do you want to be ว่าเธอต้องการเป็นอาชีพอะไรเหรออ่านะครับอยากเป็นอาชีพอะไรอ่าก็ตอบว่า I want to be a writer I want to be a writer ฉันต้องการเป็นนักเขียนนะครับอันนี้จะเป็นประโยคที่เราไม่ไม่ควรพลาดนะครับ What do you want to be? I want to be อ่ะแล้วก็อาชีพที่เราอยากเป็นนะครับ Why อ่ะถาม why สักหน่อย why แปลว่าทำไมนะครับ Why เขาตอบว่า because I like reading and writing ฉันเพราะว่าฉันชอบอ่านชอบเขียนนะครับ How about you? แล้วแล้วเธอล่ะ I want to be a reporter. I like talking to people. ฉันต้องการเป็นผู้ประกาศข่าวเพราะว่าฉันชอบคุย ต่อไปนะครับก็เป็นประโยคนะครับประโยคที่เป็นรวมทั้งหมดที่เราต้องเขียนแล้วก็พูดให้ได้นะครับนะครับ ก็เริ่มด้วยนะครับ ชื่อนะครับ my name is แล้วก็ชื่อเรานะครับ I am อ่าแล้วก็อายุแล้วก็ years old นะครับ I live in แล้วก็เป็นอำเภอเป็นเป็นจังหวัดที่เราอยู่นะครับ I live in นะครับ I live in เช่น I live in บ้านนานครนายกนะครับ เป็นต้นนะครับ I am in grade six นะครับอ่าป หก นะครับ I am grade six at อ่าแล้วก็ชื่อโรงเรียนนะครับ school เช่น I am in grade six at Anubanbanna Wat Chang School นะครับฉันอยู่ป หก ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้างนะครับ I am ตรงนี้ก็คือให้ใส่ลักษณะนิสัยที่เราเป็นนะครับ เช่น I am confident I am friendly อะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียนรู้ศัพท์ในช่วงต้นเมื่อกี้นะครับ I am ตามด้วยบุคลิกภาพเรานะครับ I am good at สิ่งที่เราเก่งนะครับเราเก่งเช่น I am good at English I am good at Thai I am good at math นะครับ I am good at science เป็นต้นนะครับ อ่าแล้วก็ I want to be a อาชีพที่เราอยากเป็นนะครับ when I grow up. I want to be เช่น I want to be a teacher when I grow up. I want to be a teacher when I grow up. ฉันต้องการเป็นครูเมื่อฉันโตขึ้น เป็นต้นนะครับอ่านี่เป็นประโยคที่เราต้องรู้นะครับ โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ Goodbye, see you later.